ถึงแม้วันนี้จะเป็นวันหยุดนะครับแต่ว่าท่านนายกและคณะเนี่ยไม่หยุดนะคุณจอย
ค่ะ
วันนี้ลงพื้นที่ไปที่ร้อยเอ็ดนะครับไปดูเรื่องของโครงการขยายเขื่อนป้องกันตลิ่งและผนังกั้นน้ำนะฮะคือถ้าท่านนายกไปที่ไหนณ
อืม
ตอนนี้ถ้าเจอนักข่าวนะ
ค่ะ
นักข่าวจะถามเรื่องแบงค์ชาติ
แน่นอน
ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับแบงค์ชาติเป็นยังไงจะต่อกันติดไหมทำงานกันได้ไหมอันนั้นถ้าเจอนักข่าวนะแต่ถ้าเจอชาวบ้านจะเจอคำถามอีกหนึ่งอย่าง
อืม ค่ะ Digital Wallet ได้เมื่อไหร่
<laughs> ได้เมื่อไหร่จะได้ใช้ไหม
ถึงแม้ไทม์ไลน์เราพอจะทราบแต่ว่าถามเพื่อความมั่นใจ
ครับนายกก็ตอบกลับไป
ค่ะ
บอกก็ตั้งใจแจกให้แหละ
อืม
ไตรมาส 4 ปีนี้เดี๋ยวเจอกันนี่ท่านบอกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนายกเศรษฐาทวีสินนะครับพร้อมด้วยคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับคุณจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกคุณเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็คุณมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยคมนาคมลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดต่อเนื่องเป็นวันที่2นะครับโดยวันนี้จุดแรกเนี่ยมาติดตามการขยายเขื่อนป้องกันตลิ่งและผนังกั้นน้ำที่วัดท่าสะแบงตำบลมะบ้าอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็มีบรรดาสสพรรคเพื่อไทยในพื้นที่ภาคอีสานมาให้การต้อนรับทันทีที่ท่านนายกมาถึงนะครับท่านก็กราบนมัสการพระครูประหลัดสุขวัฒน์ปภัสโรนะครับหรือว่าพระอาจารย์ต้อมพร้อมทั้งถวายพระไตรซึ่งพระครูเนี่ยนะครับท่านก็ได้กล่าวฝากฝังให้ท่านนายกรัฐมนตรีแก้ไขปัญหายาเสพติดท่านนายกก็บอกว่าเรื่องของปัญหายาเสพติดเป็นเรื่องใหญ่มากวันนี้รัฐมนตรีสาธารณสุขคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็มานั่งคุยกันอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าประมาณสักปลายเดือนมิถุนายนเป็นวันยาเสพติดโลกเพราะฉะนั้น
ได้แน่นอน
26 มิถุนายนเดี๋ยวจะลงพื้นที่ภาคอีสานอีกครั้งหนึ่งต้องมีความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนน่าจะหมายถึงเรื่องการแก้ปัญหายาเสพติดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านของคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขคนใหม่ซึ่งท่านเนี่ยเคยอยู่กระทรวงยุติธรรมมาก่อนเรื่องการบังคับใช้กฎหมายนะและการดูแลด้านของสภาพจิตใจเอาสถาบันครอบครัวเข้ามาช่วยแก้ปัญหายาเสพติดนะครับแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงทหารมีพื้นที่เยอะอาจเข้าไปช่วยดูแลซึ่งต้องทำทุกมิติวันนี้รัฐมนตรีคมนาคมมาด้วยก็จะดูแลเรื่องของถนนเส้นทางคมนาคมนะครับส่วนความเดือดร้อนเรื่องของราคาพืชผลตอนนี้เนี่ยท่านนายกบอกว่าก็ถือว่าบรรเทาลงนะเพราะว่าราคาข้าวดีขึ้นราคามันสำปะหลังสูงสุดในรอบ 10-20 ปีอ้อยก็ราคาดีมากนะครับยางพาราราคาดีขึ้นอะไรที่ดีอยู่แล้วเนี่ยจะพยายามทำให้ดีขึ้นพี่น้องประชาชนเดือดร้อนก็ต้องแก้กันทุกมิตินะครับ
คือท่านนายกนี่พูดถึงปัญหาครอบคลุมเลยนะ
ทุกอย่างเลย
บอกว่าเนี่ยท่านรัฐมนตรีลงมาดังนั้นเดี๋ยวทุกปัญหาจะแก้ไขให้นะคะ
ครับ
ทีนี้ท่านพระครูปลัด สุขวัฒน์นะคะยังได้ฝากแก้ปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดบอกว่านี่ท่วมทุกปีเลยนะเพราะว่าพื้นที่ติดแม่น้ำชีดังนั้นเนี่ยพนัง กั้นน้ำสำคัญมากๆนายกรัฐมนตรีท่านมอบหมายให้คุณเกรียงเข้ามาดูแลนะคะเพราะว่าท่านเคยแก้ไขเรื่องของปัญหาน้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานีมาแล้วและพระครูประหลัดเนี่ยยังถามนายกด้วยว่าช่วงนี้เดินทางตลอดเลยใช่หรือไม่นายกบอกว่าก็เป็นธรรมดาคือนายกเนี่ยมีงานเยอะเดินทางในประเทศด้วยต่างประเทศด้วยเดี๋ยวกลับมารอบนี้เดี๋ยวต้องเดินทางไปยุโรปอีกอ่ะนี่เป็นแผนการเดินทางของท่านนายกที่วางแผนไว้แล้วนะคะจากนั้นน่ะพระครูได้มอบพระเสาห้ารุ่นร้ายกลับดีดียิ่งเจริญแล้วก็มีเลสข้อมือด้วยเลื่อนสมณศักดิ์
อืม อ่า ครับ อื
ซึ่งมีพระพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม
ม ครับ
จากนั้นก็อวยพรนะคะบอกให้นายกมีสุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จก็เป็นห่วงที่นายกรัฐมนตรีต้องทำงานหนักแล้วก็เดินทางบ่อยนะคะ
ได้ของดีกลับไปด้วยนะท่านนายกนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นท่านก็ลงมารับฟังบรรยายสรุปนะครับการก่อสร้างถนนสายรอ4065แยกทล2044นะครับบ้านชูชาติอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นเส้นทางลัดที่จะส่งเดินทางไปยังสนามบินร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดได้ช่วงหลังเนี่ยเห็นบอกว่าได้เดินไปพบปะพี่น้องประชาชนอย่างเป็นกันเองหลายคนก็บอกนะคุณจอท่านผู้ชมบอกดีใจนะได้เจอนายกตัวจริงเสียงจริงแน่นอนต้องมาขอถ่ายรูปกันและที่พลาดไม่ได้ไหนๆเจอนายกเศรษฐาแล้วต้องถามเรื่องนี้ที่มันคาใจเหลือเกิน
อืม ค่ะ อืม
เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทสรุปแล้วยังไงครับท่านนายกหันกลับไปตอบว่าตั้งใจจะให้อยู่แล้วรอสิ้นปี ท่านบอกแบบนี้ทุกคนก็เลยหันไปขอบคุณแล้วก็ปรบมือให้กับท่านนายกกันนะครับท่านนายกยังกล่าวทักทายกับพี่น้องประชาชนบอกว่ามาร้อยเอ็ดเนี่ยอีกครั้งหนึ่งแล้วเป็นครั้งที่4วันนี้เดินทางมาพร้อมกับสส แล้วก็มีรัฐมนตรีหญิงคนแรกของร้อยเอ็ดด้วยคือคุณจิราพรสินธุไพรนะครับก็คงเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวร้อยเอ็ดที่จะมาช่วยกันในฝ่ายบริหารดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวร้อยเอ็ดทุกคนนะครับ
แล้วก็วันนี้มี รัฐมนตรี ผู้หญิง คนแรกของ ท่านรัฐมนตรีน้ำมาด้วยนะครับ ก็คงเป็นตัวแทนพี่น้อง ที่มาช่วยงานในฝ่ายบริหารดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวร้อยเอ็ดทุกคน
ส่วนเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยนะครับท่านนายกก็บอกว่าเป็นเรื่องสำคัญที่รัฐบาลนี้ต้องเร่งแก้ไขอยากจะเห็นอำเภอนี้เขตนี้ไม่มีน้ำท่วมในปีนี้ส่วนเรื่องของถนนทางหลวงชนบทที่มีการพูดถึงว่าอยากจะขยายในระยะทาง8 กิโลเมตรนะครับก็บอกว่าถูกบรรจุไปในแผนงานที่จะทำในปี69แล้วแต่พอลงมาดูหน้างานจริงๆเนี่ยปัญหาที่ประสบก็มีเยอะ หากสร้างได้เร็วขึ้นการคมนาคมก็จะสะดวกสามารถที่จะเดินทางเชื่อมต่อไปได้หลายเขตหมู่บ้านหรือแม้กระทั่งไปสนามบินนะครับจึงสมควรให้มีการพิจารณาเร่งด่วนให้เร็วกว่านี้ก่อนที่ท่านนายกจะทิ้งท้ายนะครับว่าดีใจที่ได้เดินทางมาวันนี้แล้วก็จะน้อมรับปัญหาของพี่น้องประชาชนไปแก้ไขต่อไป โดยผู้สื่อข่าวสังเกตเห็นนะครับว่ามีคุณสุภาพรสลับศรีสสพรรคไทยสร้างไทยมาร่วมติดตามภารกิจท่านนายกในวันนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ